สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ของรักสามเศร้าหรือรักซ้อน ไม่ว่าคุณจะไปซ้อนเขา เขาจะมาซ้อนคุณ ตั้งใจก็ดี ไม่ตั้งใจก็ดี ความสัมพันธ์นี้สุดท้ายมันจะลงเอยเช่นไร มากันที่ธาตุที่เหลือ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรค่ะ เรามาดูกันสิ <laughs> ว่ารักแบบนี้จะเป็นอย่างไร ขอดูรักของคุณก่อนเป็นยังไง เป็น The Lover ดินพฤษภกันย์มังกร เป็น The Lover ใครเจ้าชู้ โอ้ มีรักที่มีผลประโยชน์อยู่ในนี้หรือเปล่าจ๊ะ เป็นรักอย่างไรกันเนี่ย เป็นรักอย่างไร ขอดูเขาก่อน เขาคนนั้นของคุณ ใครมีครอบครัวแล้ว คุณมีครอบครัวแล้ว หรือเขามีครอบครัวหรือต่างคนต่างมี The Moon นี่ไง มันเป็นรักที่ไพ่เหมือนจะสลับกันในบางตำแหน่งเลยนะ สลับกันในบางครั้งไพ่สลับกันได้ค่ะ เพราะว่าเป็นการดูดวงโดยรวมๆนะจ๊ะ อ่ะ มาดูกันว่ารักครั้งนี้ ไพ่ใบแรกของคุณเลยมันบ่งบอกถึงรักสามเศร้า รักซ้อน รักที่มีเงื่อนไขเลย มันเป็นความรู้สึกของพรหมลิขิตไหม พรหมลิขิตขีดเขี่ยให้เรามาเจอกัน ลักษณะของความรักนี้อาจจะเป็นรักที่ต้องเลือกตัดสินใจในครั้งสำคัญสำคัญ หรือว่าบางทีคุณเจอคนรักที่คุณมีปัญหาร่วมกัน มันต้องมีการใคร่ครวญ มันต้องมีการตัดสินใจ มันต้องห่างเว้นระยะ หรือบางทีก็ทะเลาะกันอยู่ตลอดไหม มันเป็นความสัมพันธ์ที่เลือกไม่ได้หรอก ทำไมถึงเลือกไม่ได้ บางคนมันอยู่ในรักซ้อนมันเลือกไม่ได้ค่ะ คุณไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณก็ตาม อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดูคลุมเครือ มันดูคลุมเครือ มันดูไม่แน่นอน มันดูเอาอะไรไม่ได้เลยกับความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า หรือเปล่าจ๊ะ บางทีโชคชะตานำพาเรามาเจอมาได้พบพาน แต่ไม่ได้ให้เรามาอยู่ร่วมกันหรือเปล่า เป็นพรหมลิขิต เป็นพรหมลิขิต บางทีเราอาจจะเจอคนที่เราคิดว่าใช่สำหรับเราแล้ว มีความชอบพอกัน คุณชอบพอเขา เขาชอบพอคุณ มันมีพันธนาการของด้ายแดง ด้ายแห่งพรหมลิขิตผูกคอคนสองคนไว้ เพียงแต่มันมีจุดที่ต้องเลือกค่ะ และมีจุดที่ตัดสินใจยาก ไม่แน่ใจว่าคนที่เข้ามาเนี่ยใช่สำหรับเราจริงๆหรือไม่ หรือไม่ แน่ใจว่าเราจะเลือกคนคนนี้หรือไม่ หรือ ไพ่ยังบ่งบอกว่าเราเลือกไม่ได้ การตัดสินใจการลังเล มันใช่แน่หรือเปล่าพรหมลิขิตจริงๆไหม อารมณ์เหมือน ถ้ามีใครบางคนมันมีครอบครัวแล้วเนี่ยมันลักษณะของการที่แบบ ฉันชอบเธอนะแต่ฉันเจอเธอช้าไปอะไรอย่างเงี้ยป่ะ <laughs> เจอกันช้าไป นะ ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีใครเจ้าชู้มีคนโกหกหลอกลวงมีคน ให้เราอยู่ตรงนี้โดยการที่เขาก็ไม่ได้ตัดสินใจเลือกมันนำพาซึ่งความเบื่อหน่าย ความไม่ชัดเจน ความรู้สึกที่ไม่สบายใจเกิดขึ้นกับความสัมพันธ์ค่ะ เดอะมูนมันเป็นลักษณะของคนที่ต่างคนต่างไม่แน่ใจในตัวกันไหม มันเกิดความรังเลสงสัยในใจไหมเกิดความกลัวเกิดความกังวลหรือเปล่า เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์หรือเปล่า หรือมองดูแล้วว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันอยู่ในสถานการณ์ที่มันคลุมเครือ มากๆไม่แน่ใจเลยว่ามันจะยั่งยืนถาวรยาวนาน หรือไม่แน่ใจเลยว่าความรักของเราจะถูกเปิดเผยขึ้นมาเมื่อไหร่ไม่แน่ใจเลยว่าคนที่บอกว่ารักเราเนี่ยรักเราจริงๆหรือต้องการประโยชน์จากตัวเรากันแน่ เพราะยังไงเสียความสัมพันธ์นี้ก็เกิดความไม่ชัดเจนและมีใครคนหนึ่ง ที่ก็ ไม่ได้คิดจะเลือกตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า ประมาณนั้นนะเปล่าสร้างความเบื่อหน่ายสร้างความเซ็ง สร้างความรู้สึกที่มัน <sighs> เหมือนเอางี้นะบางคนนะรู้ทั้งรู้ค่ะคุณเข้าไปชอบใครบางคนที่รู้ว่าเขามีครอบครัวแล้วค่ะ คุณคิดว่าคุณจะเอาชนะใจเขาได้หรือคุณคิดว่าคุณจะแค่ขออยู่ในที่ของคุณแต่ถึงเวลาจริงๆมันทำไม่ได้หรอกค่ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์นี้คะ The Tower King of Wands มันมีความต้องการมีความปรารถนามันเติมเต็มความสุขแต่เป็นความสุขที่สะดุดกันไปสะดุดกันมาและเป็นความสุขที่ไม่สุดค่ะ มันมีเรื่องอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวก็รัก เดี๋ยวก็ดีกันแล้วเดี๋ยวก็โอ้มาโอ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 มาชวนกันคืนดี เดี๋ยวแล้วหมกปัญหาไว้ค่ะ หมกเรื่องปัญหาเรื่องความรู้สึกที่แท้จริงไม่แก้ไขในสิ่งนั้น จริงๆแล้วเนี่ยในความสัมพันธ์นี้มัน มันเคยเดินจากกันไปแล้ว ด้วยความรู้สึกที่ไปกันไม่ได้เขายื้อคุณยื้อหรือต่างคนต่างยื้อหรือยังคงหวงแหนหรือต้องการ จริงๆใจเราไม่ต้องการแต่ความรู้สึกของเราต้องการอะไรอ่ะ ต้องการความรักต้องการการครอบครองต้องการอยากความอยากได้ต้องการให้เขาอยู่ตรงนี้ต้องการให้เขาเป้ต้องการครอบครองเขาทั้งหมดของใจให้ต้องเลือก ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์แล้วบอกให้เลือก ความสัมพันธ์นี้ผิดแล้ว ไม่มีเลือกค่ะ ความสัมพันธ์นี้ไม่มีเลือกเพราะเขาเห็นเราแค่ ถ้ากดดันว่าจะต้องเลือกทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง การเลือกนั้นไม่ใช่เราค่ะโอเคไหม คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นราศีมีน ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรเดอะเวอร์ราศีมิถุน ธาตุน้ำก็ได้อะ มาดูความสัมพันธ์นี้แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ1 ถึง 16 กุมภาค่ะมันจะเป็นยังไงต่อ ความสัมพันธ์นี้จะจบลงณที่ใดมันจะเป็นยังไงต่อ มันออกอาการสร้างความผิดหวังสร้างความรู้สึกว่าไม่น่าตัดสินใจผิดไม่น่าเลือกผิดไม่น่าเดินเส้นผิดมีเรื่องให้คุณได้เสียใจอยู่เรื่อยๆและมีเรื่องทำให้คุณต้องคิดว่าในความเป็นจริงแล้วน่ะ ถ้ายืนอยู่ในความเป็นจริงนะมันไม่มีทางเขาไม่มีทางเลือกเราอะใช่ปะเราเลือกเขาไม่ได้ปะ พยายามตัดแล้วพยายามจะจบพยายามจะตัดใจแต่มันก็ไม่วายที่จะมามีประเด็นของหยิบยกข้อนั่นบางคนอยู่กันเพราะเงินเพราะผลประโยชน์เพราะเขาเป็นเจ้านายเราก็คอยดูแลเราดีบางคนเป็นร่วมหุ้นร่วมทุน เป็นดันกันในเรื่องของการเป็นแบ็คหลังอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ มันอยู่ในอาการของคนที่แบบเรารักกันเหลือเกินเราต้องการกันเหลือเกินเราชอบกันเหลือเกินแต่ความชอบความรักสิ่งที่ทำได้อยากให้ฝ่ายเข้าใจค่ะทะเลาะกันอยู่บ่อยๆสามทะเลาะกันเพราะบุคคลที่สามทะเลาะกันเพราะความไม่เท่าเทียมทะเลาะกันเพราะความรักความต้องการความอยากได้ความปรารถนาทะเลาะกันเพราะว่าไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ ในความสัมพันธ์ในเดือนนี้คุณจะออกอาการของความรักก็ไม่รู้ว่ารักหรือว่าไม่รู้ว่าหลง หรือว่า ไม่รู้ว่า มันคือความสุขหรือความทุกข์กันแน่ มันเป็นความ รักที่รักกันยังไงรักกันแล้ว ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆรักกันแล้วทำให้เสียใจกันอยู่บ่อยๆเนี่ยมันเป็นประเด็น เขารักคุณไหมก่อน เขารักคุณไหม เขาคนนั้นรักคุณไหมคะ เจ็ดดาบเลยนะเดี๋ยวเขาเม็ดคุณอาจจะดีกว่าราศีกันย์ เขารักคุณไหมเหรอ เขาบอกว่ารักก็สิเขาอาจจะบอกว่ารักคุณ แต่เขาไม่ได้ทำอะไรให้คุณเห็นเป็นรูปธรรมเลยเขารักคุณ ปากเขาบอกว่าเขาอยากมีเราเขาอาจจะไม่ได้พูดบ่อยๆด้วยแหละเขาอาจจะพูดไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่พูดอีกเลย ใช่เขาเจ้าชู้ไหมคุณไปดีลกับคนเจ้าชู้หรือครัวหรือตัวคุณเองเจ้าชู้คะ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาไม่ค่อย เชื่อใจใครง่ายๆไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกกับใครง่ายๆไม่ ชอบทำอะไร ให้เราเห็นสักเท่าไหร่ มันรู้สึกว่า มันมีเรื่องปิดบังอ่ะคุณรู้สึกไหมหรือตัวคุณเองก็ได้ มันมีเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นกันอยู่ค่ะ อำพราง บอกว่ารักแต่จริงๆไม่ได้รักอยากให้อยู่ตรงนี้แต่ไม่รักแล้วทำไมอยากให้อยู่ล่ะ เอาไว้เป็นทางเลือก เอาไว้เป็นสิ่งฮิวใจ เอาไว้เพื่อตอบสนองอารมณ์และความรู้สึกของตัวเองเลยลืมนึกถึงความรู้สึกของคนอื่น หรือว่าชอบก็จริงแต่มันมีเหตุผลในการกระทำนะ อารมณ์นี้ เขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณไหมไม่เลือกค่ะ ไม่เลือก ถามว่าเขาเลือกคุณไหม คำตอบของ The Devil <laughs> ดู The Devil ของอาจารย์นะ ภาพสวยงามมาก The Devil ของอาจารย์ เห็นไหม The Devil เป็นไพ่ปีศาจ เป็นไพ่ของคนสองคนเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย โดนโซ่ตรวนคล้องคอขวัง โซ่ที่ล่ามกันไว้พันธนาการจากชาติอดีตพันธนาการที่ไม่อาจจะปลดออกไปได้ถ้าใจไม่แข็งพอ เขาไม่เลือกเราค่ะ แต่เราต่อให้เรารู้ว่าเขาไม่ได้เลือกเราต่อให้เรารู้ว่าอยู่ในความทุกข์ เราก็ตัดมันเหมือนมีสายใยบางๆที่ไม่อาจตัดกันได้ต่อให้เรารู้ ต่อให้เรารู้เราได้พบเจอกับอะไรก็ตาม เราก็ยัง คงจะต้อง ติดอยู่ในบ่วงนี้อยู่ บางทีมันก็เป็นบ่วงใจนะ บางทีมันก็เป็นจากความรู้สึกของเรานี่แหละที่เราปล่อยไม่ได้ที่เราวางไม่ได้คือถ้าเจอไพ่ใบนี้บอกตรงๆว่าความรู้สึกของคนที่ถูกกระทำนะ ถูกพันธนาการความรู้สึกไม่ว่าจะเป็นคุณหรือความรู้สึกของเขานะมันเจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บโคตรโคตรเจ็บแบบถ้าใครหลุดจากเนี่ยเขาเรียกบ่วงเวรบ่วงกรรม ถ้าใครหลุดออกมาจากบ่วงเวรบ่วงกรรมนี้ได้เนี่ยถือว่าสุดยอดแล้ว มันจะเจ็บหนักมากอ่ะมันจะลืมไม่ลงมันจะทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งชังทั้งรักทั้งแค้นทั้งรักไม่รู้ว่าความรู้สึกนั้นมันคืออะไรมันคนโดนของเลย อารมณ์นี้ เขาเลือกคุณไหมเขาไม่เลือกค่ะ ทำไมเขาถึงไม่เลือกคุณล่ะ เขาบอกคุณตั้งแต่ต้นแล้วหรือเปล่าคะ เราชัดเจนกันมาตั้งแต่แรกแล้วหรือเปล่า เพราะเขามีความผูกพันกับคนเก่าค่ะ เพราะเขายังอยู่กับคนเก่าค่ะเพราะเขา อาจจะบอกคนเก่าไม่ดี แต่เขาก็ไม่เลิกกับคนเก่าคุณนึกออกไหม ว่าแต่เมียไม่ดีว่าแต่ผัวไม่ดีแต่อีก10 ปีก็ไม่เลิก <laughs> มันคืออะไรวะ ใช่ไหม ทำไมเขาไม่เลิกเขาเลิกไม่ได้หรอกเขามี หลายร้อยเหตุผลในการที่เขาจะบอกคุณว่าเขาไม่เลิกเพราะอะไรเพราะอาจจะต้องอยู่ด้วยกันเพราะความรับผิดชอบอยู่ด้วยกันเพราะลูกเต้าอยู่ด้วยกันเพราะหน้าที่ เหมือนเขาเป็นคนดีมากเลยใช่ไม่เลิกเพราะเด็กค่ะมันมีเด็กเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะเป็นลูกของเขาอาจจะเป็นเขามีลูกกับคนเก่าเขาต้องมีหน้าที่รับผิดชอบ ทั้งหลายทั้งแหล่นี้ก็คือ ยังไงเขาไม่เลือกคนเก่า ถ้าให้เขาเลือกเขาเลือกคนเก่าเขาไม่เลือกคุณนะจ๊ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดต รักสามเศร้าเราสองสามคนถ้าคุณตกอยู่ในสภาวะของรักซ้อนตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันว่า รักครั้งนี้จะเป็นเช่นไรมากันที่ธาตุสุดท้ายแล้วค่ะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร เรามาดูกันซิว่าชีวิตรักที่เป็นรักซ้อนนะจ๊ะคุณไปซ้อนเขาหรือเขามาซ้อนคุณก็ได้นะ คุณอาจจะมีคู่อยู่แล้วแล้วใครเข้ามาชอบมารักคุณจิตใจหวั่นไหวหรือ คุณ มีคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาชอบคุณก็ได้ไพ่สลับกันได้ในการอ่านนะจ๊ะ มาเรามาดูกันซิว่า ชีวิตรักแบบนี้เหนื่อยไหมมันเหนื่อยสิ10ไม้เท้าเลยนะ10ไม้เท้านะดินนะโอเคไหมอ่ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร16ถึง28 16ถึง28ค่ะ เรามาดูกันซิว่า รักซ้อนนี้จะเป็นเช่นไรไพ่ใบแรกของคุณเลยคือ10ไม้เท้า เหนื่อยไหมกับความสัมพันธ์ที่มันอาจจะดูเป็นภาระหรือความสัมพันธ์ที่มันติดเงื่อนไขบางอย่างอยู่ ทำให้คุณรู้สึกใจไม่ปลอดโปร่งนักหรือการแสวงหาหนทางใหม่ๆมันก็เกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยเช่นเดียวกัน ความรักช่วงนี้ไม่ลงตัวเลยค่ะในรักซ้อนนะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยมากลำบากหรือทำได้แค่เพียงประคับประคองกันไปให้ถึงฝั่งฝัน นะประคับประคองความสัมพันธ์ไปให้ถึงฝั่งฝันจะถึงไหมฝั่งฝันนั้นน่ะ มัน ตัวคุณเองสามารถควบคุมได้มันถึงฝั่งฝันแน่นอนตัวคุณสามารถมีศักยภาพแห่งการควบคุมหรือ control ค่ะ คล้ายๆว่าคุณเอาอยู่คุณเอาอยู่กับทุกๆสถานการณ์เรียกว่าเอาอยู่ค่ะ ในบางคนเจอสถานการณ์ที่มันค่อนข้างจะคุณค่อนข้างจะนิ่ง นิ่งเป็นเย็นได้ต่อให้มีความรักต่อให้มีความต้องการต่อให้มีความอยากได้แค่ไหนคุณก็คงจะอยู่ในพื้นฐานของความนิ่งเฉย เขาเรียกว่าไม่รู้ร้อนรู้หนาวจ้ะดินเป็นคนแบบนั้น ไม่รู้ร้อนรู้หนาวแต่ในใจไม่ใช่ว่าไม่กังวลในใจไม่ใช่ว่าไม่เจ็บในใจไม่ใช่ว่าไม่ทุกข์ แต่ต้องแซงทำว่าไม่รู้สึกอะไรเลย เจ็บนะสามดาบก็มีความหงุดหงิดหรือบางคนอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดใส่กันเขาอาจจะต้องทนกับคุณคุณอาจจะต้องทนกับเขากับสถานการณ์ที่ มันไม่มีสถานะ สถานะนั้นคืออะไร เราไปกันได้เรื่อยๆบางคนก็เป็นความรู้สึกที่มันมีความน่าเบื่อ มีความรู้สึกตันกับสถานการณ์ เดินหน้า ก็ไม่ได้ ความสัมพันธ์ จะเดินหนีก็ไม่ได้ <laughs> ค่อนข้างลำบากยากเข็ญอยู่นะในความสัมพันธ์เนี้ย มันไปเรื่อยๆเรื่อยๆของเขาเรื่อยๆของคุณเป็นเรื่อยแบบไหนมันเป็นสถานการณ์ที่เกินคาดเดาค่ะ เกินคาดเดา บางคนก็ทักกันทุกวันหรือไม่ทักกันเลยก็คือไม่ทักกันเลย ในลักษณะแบบนั้น ไพ่ของคุณเนี่ยบางครั้งมันรู้สึกถึงความไม่โอเค ในใจคุณรู้สึกไม่โอเคละมีความหงุดหงิดเขาทำให้เราหงุดหงิดหรือเราทำให้เขาหงุดหงิดก็ตาม รู้สึกถึงความไม่พออกพอใจซึ่งกันและกันค่ะ ในการกระทำของอีกฝ่าย พูดคุยกันก็แล้วบางทีเราก็ไม่อยากพูดออกไปเพราะพูดออกไปมันก็ดูแรงเกินไปมันก็ดูใจร้ายเกินไปจะบอกได้อย่างไรว่าเราก็ต้องการความสัมพันธ์นี้เช่นกันเพียงแต่ว่าในบางสถานการณ์หรือในบางอย่างมันก็พูดไปไม่ได้ปะ บางทีก็มีปัญหากันอยู่เรื่อยๆค่ะ หาข้อตกลงกันก็แล้วกระทบกระทั่งกันอยู่บางครั้งเธอไม่ทักฉันฉันไม่ทักเธอ มันออกอาการของ คนที่ต้องทนถ้า ในความสัมพันธ์ของคุณสองคนมีใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งทนทั้งปรับตัว ทั้งยอมอยู่ทั้งเสียสละในความสัมพันธ์นี้ คุณนอนไม่หลับไหมหรือที่ผ่านมาชอบนอนเสร็จแล้วนอนไม่หลับนอนดึกๆเลยบางทีก็ตื่นมาตอนกลางค่ำกลางคืนมีเรื่องที่ทำให้คิดมากเพียงแต่คุณอาจจะแข็งนอก สิ่งที่แสดงออกมาคือความเข้มแข็งแต่จริงๆไม่ได้แข็งแบบนั้นนะจ๊ะก็แข็งๆอ่อนๆใจน่ะอ่อนแต่ตัวน่ะแข็ง คือตัวของคุณเนี่ยไม่รู้ไม่ร้อนไม่หนาวไม่อะไรทั้งนั้นหรือได้บางคนก็เรียกว่าวิธีการที่มีกลยุทธ์ในการชิงไหวชิงพริบอยากมีอำนาจเหนือเขาเราจะไม่ยอมให้ใครมามีอำนาจเหนือจิตใจเราเด็ดขาดต่อให้เราจะอยากได้เขาต่อให้เราจะอยากอยู่ตรงนี้ต่อให้เราจะเป็นยังไงก็ตามเราจะไม่ทำอะไรนะคะในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ไปกันที่ เขาเลือกคุณไหม นี่คือสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณเขาเลือกคุณไหมคะ เขาเลือกคุณไหม เขาเลือกคุณไหม ไม่เลือก ไม่ได้เลือก เรามั่นคงไปแบบนี้ได้ มันมีความไม่จริงใจกันอยู่ตรงนี้ค่ะเขาไม่ได้เลือกเราตั้งแต่แรกไหมเราไม่ได้เลือกเขาตั้งแต่แรกหรือการเลือกนี้ไม่ถูกต้องค่ะการเลือกผิดการคิดผิดการมองผิดหรือใครบางคนในที่นี้เข้ามาทำให้เรารักตั้งแต่แรกหรือมาหลอกเราตั้งแต่แรกเขาก็ไม่เลือกถามว่าทำไมถึงไม่ได้เลือกอ่ะ ทำไมถึงไม่เลือก เขามีครอบครัวแล้วคุณมีครอบครัวแล้ว ทำใจมาตั้งแต่ต้นแล้วเข้มแข็งกันแล้วทนอยู่ก็แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเขามีครอบครัวแล้วเขาเลือกครอบครัวเขา เขาบอกตั้งแต่แรกเขาชัดเจนตั้งแต่แรกถ้าเราจะอยู่ในสถานการณ์นั้นเราต้องทำใจยอมรับในเงื่อนไขทำใจยอมรับเหมือนเขาถ้าใครบางคนในที่นี้โสดนะถ้าเป็นคุณโสดหรือเขาโสดนะคุณมีครอบครัวหรือเขาโสดเนี่ยก็มองถึงความสัมพันธ์ที่เขามีตัวเลือกนะเขามีสิทธิ์เลือกนะ เพราะในเมื่อคุณเองมีครอบครัวไพ่สลับกันได้ เขาไม่เลือก อ่ะความสัมพันธ์นี้จะเป็นไงต่อไป ความหึงหวงนิ่งเฉย กลับไปกลับมา ปิดบังซ่อนเร้นรักครั้งนี้อาจจะเป็นรักอำพรางค่ะอาจจะเป็น LGBTQ ก็ได้ มันเป็นความรู้สึกของใครบางคน มีการอำพรางตัวเอง มีความลับแต่เราสองคนรักกันนะ ถึงเราจะไม่เต็มที่ ถึงเราจะไม่เต็มที่ในความสัมพันธ์ถึงเราจะเป็นอย่างไรแต่เรารักกันนะ โอเคไหม อ่ะ มาดูซิว่า มันเป็นยังไงมันมีใครบางคนแทรกอยู่ค่ะในความสัมพันธ์ที่รู้เหตุรู้ผลรู้ทุกอย่างในที่นี้ค่ะ แล้วในเดือนนี้น่ะความรักนี้จะเป็นเช่นไรคะ รักจะเป็นเช่นไร จะมีปัญหากันอยู่เรื่อยๆพอมีปัญหากันได้เคลียร์กันสักครั้งและมีใครบางคนถอย ถอยหมายถึงยอมอยู่ในความสัมพันธ์นี้เพราะอีกฝ่ายใจแข็งเกินไปก็จะมีการกลับมาง้อขอคืนดีกันจะกลับมาพูดมาคุยกันอีกครั้ง เป็นความรู้สึกที่ตัดกันไม่ขาดและวนเวียนซ้ำๆในปัญหาเดิม ในปัญหาเดิมในการกระทำเดิมในอารมณ์เดิมๆค่ะ และเราเมื่อไหร่เราจะเลิกกันได้เมื่อไหร่เราจะเลิกกันได้ เมื่อคุณตัดได้ เมื่อคุณแยก ใจแข็ง เมื่อคุณรู้สึกถึงความ รู้สึกที่ฉันจะไม่เสียใจกับมันอีกแล้วอ่ะ ฉันจะไม่เสียใจกับสิ่งที่ฉันทำฉันจะไม่เสียใจกับตรงนี้อีกแล้วฉันจะไม่เสียใจกับสิ่งต่างๆนึกออกปะก็จะเลิกได้ แล้วแยกทางค่ะ อ่ะ ขอดูคำแนะนำของไพ่หน่อยให้กับความรักครั้งนี้ เตรียมเพลอ คุณควบคุมได้คุณจัดการตัวคุณเองได้คุณรู้อยู่รู้ไปรู้กินรู้ทุกอย่าง วางแผน ใช่10 ดาบถ้าในเมื่อในความสัมพันธ์เนี้ย มองดูความสัมพันธ์ที่ เขาไม่เข้าเรารักเขาแต่เราก็ไม่สามารถพูดอะไรได้หรือเปล่า เรารักกันแต่เราก็ไม่สามารถทำในสิ่งที่เขาต้องการได้ หรือจัดการในสิ่งที่ต้องการไม่ได้เพราะฉะนั้นการจัดการในสิ่งที่ต้องการไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นสิ่งที่ต้องคิดว่า ในเมื่อเรายังต้องคาราคาซังอยู่แบบนี้หรือเราไม่สามารถตัดใจได้หรือเราจะยอมตัดใจแล้วไปอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง safe zone ที่ปลอดภัยค่ะ จะไปจะกลับกันอย่างนี้จะทะเลาะกันอย่างนี้อีกนานแค่ไหน เพราะมองไม่เห็นอนาคตแล้วความสัมพันธ์มีแต่ร้าวฉานและจะเดินออกไป ซึ่งถ้ามันเริ่มต้นใหม่กับชีวิตได้มันคงจะดีในบางคนอาจจะเป็นเขาก็ได้ที่ไปเริ่มต้นใหม่อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ไปเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะจ๊ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ